สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มีทางนายอำเภอเพิ่นออกมาช่วยไทบ้านพวกเฮาเด้อค่ะเด้อ เรื่องที่เฮาไปขอความเป็นธรรมจากทางอำเภอนะคะ เพิ่นก็ได้ออกมาให้ความร่วมมือกับพวกหนูนะคะ ณ วันนี้ค่ะ เพิ่นก็มาหลายคนด้วยกันนะคะ อันนี้ก็ผู้ใหญ่ของเฮานะคะ แล้วก็คณะอำเภอเพิ่นนะคะเด้อ อันนี้ปลัดอำเภอค่ะ แล้วก็มีกำนัน แล้วก็มี สารวัตรใหญ่ค่ะ ค่ะ มาเป็นพยานนะคะ หมู่บ้านเฮาก็หลายคนค่ะ มีลุงทิน มีแม่ลุงทิน
ไม่ เดี๋ยวผมชี้แจง
ค่ะ มีหลายคนอยู่นะคะเด้อค่ะ บ้านเฮาก็ขอบคุณทางอำเภอด้วยค่ะ
ขออนุญาต มันถ้าผมผิดแล้ว
คลิปนี้จบแค่นี้นะคะเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
เข้าใจเนาะ ครับ เมื่อทุกส่วนมาพร้อมแล้วนะครับ ผมจะขออนุญาตชี้แจงขั้นตอนการดำเนินงานตลอดจนวัตถุประสงค์ที่ทางอำเภอออกมาในวันนี้ให้ทุกคนทุกท่านได้รับทราบร่วมกัน และก็ขอความร่วมมือในการทำงานร่วมกันนะครับ นะฮะ ก่อนอื่นนะครับ ผมขออนุญาตนำเรียนว่าวันนี้ทางอำเภอดงหลวง ได้ออกมาพบปะพี่น้องประชาชนชาวบ้านกกอก ตลอดจนท่านสื่อมวลชนทุกแขนงที่มาร่วมทำข่าวในวันนี้นะครับ ก็ขอกล่าวว่าคำว่าสวัสดีนะครับ ในเรื่องวัตถุประสงค์ที่ทางอำเภอออกมาในวันนี้ ขอเรียนว่าก็สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 18 มกราคม 2564 ที่ผ่านมา ก็ได้มีพี่น้องชาวบ้านกกอกได้เข้าไปยื่นหนังสือร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอดงหลวง ว่าได้รับความเดือดร้อน ได้รับผลกระทบจากการกระทำของกลุ่ม YouTube ต่างถิ่น พวกเราตัวแทนชาวบ้านบ้านกกอกหมู่ที่ 2 ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จึงขอร้องเรียนต่อท่านนายอำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร เรื่องความเดือดร้อนและผลกระทบที่ได้รับโดยรวม โดยบ้านกกอกเป็นหมู่บ้านขนาดเล็ก อยู่กันแบบฉันพี่น้อง หลังจากที่เกิดคดีน้องชมพู่ ชาวบ้านได้รับผลกระทบมาครั้งหนึ่งแล้ว และทางอำเภอก็ได้เข้ามาช่วยเหลือชาวบ้านกกอก จนเป็นปกติแล้วนั้น ต่อมาได้มียูทูบเบอร์ ต่างถิ่นได้เข้ามาอาศัยอยู่ในบ้านกกอกเพื่อติดตามชีวิตของคนคนหนึ่ง แต่การทำงานของยูทูบเบอร์ เกินขอบเขตจนทำให้ชาวบ้าน บางส่วนและพระสงฆ์ที่ชาวบ้านเคารพและศรัทธาได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างยิ่ง ประกอบด้วย 1. ก่อให้เกิดความวุ่นวายในชุมชน 2. ละเมิดสิทธิส่วนบุคคล 3. คุกคามพระสงฆ์ที่ชาวบ้านเคารพ 4. ความไม่ปลอดภัยในเรื่องโรคระบาดโควิด -19 แล้วก็ 5. ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน นะครับ โดยสรุปนะครับ ชาวบ้านกกอกต้องการความสงบสุข อย่างที่เคยมีมา จึงอยากให้ กลุ่มยูทูบเบอร์ต่างถิ่นออกจากพื้นที่ให้หมด พวกเราชาวบ้านกกอกจึงได้ขอความช่วยเหลือมายังท่านนายอำเภอดงหลวงด้วยความเคารพ ก็มีรายชื่อชาวบ้าน นะครับ ที่แนบกับหนังสือร้องเรียนฉบับนี้มา ก็ตรวจสอบในเบื้องต้นแล้วก็ประมาณ 40 กว่าท่าน ก็ในระหว่างที่ เราไปยื่นในเมื่อวันที่ 18 ก็มีพี่น้องบางส่วน 2-3 คนได้ไปยื่นขอถอนเรื่อง โดยอ้างว่าไม่ได้ทราบรายละเอียดในข้อเท็จจริงก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็รับเรื่องถอนเรื่องของพี่น้อง 2-3 ท่านที่ว่ามา ดังนั้นในเรื่องนี้ในส่วนการดำเนินการของอำเภอดงหลวงนะครับ โดยการนำของท่านนายอำเภอท่านชัชวาลทองชน ท่านผมรายงานท่านทราบเรื่อง แล้วก็รายงานไปยังจังหวัดให้ท่านปลัดจังหวัดให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้รับทราบ ตามประเด็นที่พี่น้องได้ร้องเรียนมาทั้ง 5 ประเด็น ด้วยความ ไม่สบายใจท่านผู้ว่าก็เลยสั่งการให้ทางอำเภอดงหลวงในเบื้องต้น นะครับได้สั่งการมา2เรื่องก็คือ 1 ได้จัดกำลังสมาชิกอส และร่วมกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ บูรณาการกำลังร่วมกับทาง สถานีตำรวจภูธรกกตูมจัดกำลังมาดูแลความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ นะครับจริงๆก็ทางตำรวจก็มาอยู่เป็นปกติแล้วล่ะทีนี้เราก็จัดกำลังมาเสริมเริ่มตั้งแต่เมื่อวานเป็นต้นไปนะครับก็ให้พี่น้องได้สบายใจถ้ามี ข้ออะไรที่ไม่สบายใจเกี่ยวกับในเรื่องที่ไม่ปลอดภัยกับชีวิตและทรัพย์สินก็แจ้งเจ้าหน้าที่ของเราด้วยเราก็จะมาตรวจตราบริเวณรอบๆบ้านกกอกก็อยู่ในพื้นที่ตลอดนะครับประเด็นแรกที่ทางผู้ว่าได้สั่งการแล้วก็ประเด็นที่2ในเรื่องมาตรการควบคุมป้องกันโรคโควิดซึ่งกำลังแพร่ระบาดท่านผู้ว่าก็ได้สั่งการให้ทางสาธารณสุขจังหวัดสาธารณสุขอำเภอผอ.รพ.สต.ในพื้นที่ตลอดกลุ่มอสม.ในพื้นที่ได้ ลงพื้นที่บ้านกกอกรับลงทะเบียน นะครับรับลงทะเบียนพี่น้องประชาชนที่มาจากต่างท้องที่หรือในพื้นที่ทุกคนที่เข้ามาในพื้นที่กกอกต้องจัดทำประวัติลงทะเบียนไว้ทุกคนทุกฝ่ายไม่ได้แยกแยะว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนหรือสื่อมวลชนทุกแขนงรวมทั้งยูทูบเบอร์ต่างๆก็ต้องมาลงทะเบียนถ้าท่านเข้ามาในพื้นที่บ้านกกอกทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นการดำเนินการตามมาตรการป้องกันโรคโควิด -19 นะครับก็พี่น้องก็จะเห็นว่ามีทางเจ้าหน้าที่เข้ามาจริงๆก็มาตั้งนานแล้วล่ะฮะทางสาธารณสุขก็จัดเจ้าที่อสมมาประจำอยู่แล้วแต่ช่วงนี้ก็ อาจจะเข้มข้นขึ้นนะครับนี่คือวัตถุประสงค์ในส่วนหนึ่งที่ทางอำเภอออกมาในวันนี้และก็ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านนายอำเภอดงหลวงก็เลยได้มีคำสั่งอำเภอดงหลวงนะครับคำสั่งอำเภอดงหลวงที่ 13/2564 เรื่อง แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีผลกระทบจากการกระทำของยูทูบเบอร์ต่างถิ่นในพื้นที่บ้านกกอกหมู่ที่ 2 ตำบลกกตูมตามที่พี่น้องร้องเรียนทั้ง 5 ประเด็นผมจะอ่านโดยสรุปนะครับซึ่ง ในคำสั่งตรงนี้นะครับท่านนายอำเภอได้ลงนามเมื่อวันที่ 19 มกราคมหลังจากที่เราไปร้องเรียนวันที่ 18 ผมจะไม่อ่านในรายละเอียดก็จะแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง ก็ประกอบไปด้วยคณะกรรมการจากทุกหน่วยงานในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องก็จะมี1นะครับทางกับผมนะครับนายประหยัดคุณมีปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองอำเภอดงหลวงหรือเรียกทั่วกันไปว่าปลัดอาวุโสเป็นประธานนะครับ2ก็จะได้ให้ท่านแนะนำตัวไปในตัวเลยนะครับ2นายพัฒนาวงศ์ปทุมท่านพัฒนาการอำเภอดงหลวงครับ
ครับผม
3นายมนตรีสกุลเดชสาธารณสุขอำเภอดงหลวงครับ4พันตำรวจโทสุริยะนภปรีกำแหงสารวัตรใหญ่สภ.กกตูมครับ ไม่รู้ว่าผมอ่านนามสกุลผิดหรือเปล่า
สุริยาครับ ถูกครับถูกครับ
ถูกนะครับ5นายนิยมชาวเขานายกเทศมนตรีตำบลกกตูม วันนี้ไม่ได้มาติดภารกิจมอบตัวแทนมาร่วมรับฟัง 6นายเทคนิคพาเนื้อกำนันตำบลกกตูมครับ7นายไพบูลย์บุตรวังปลัดประจำตำบลกกตูมครับ8ท่านป้ายโซ่เมืองแซะประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอวันนี้ติดงานไม่ได้มานะครับ9จ่าเอกธเนศแสงสุวรรณปลัดอำเภองานสำนักงาน อำเภอดงหลวงเป็นกรรมการและเลขาคณะกรรมการชุดนี้ด้วย แล้วก็10นางสาวนฤมลคนมั่น ปลัดอำเภองานศูนย์ดำรงธรรมเป็นกรรมการและผู้ช่วยเลขาธิการครับ ก็คือปลัดโอนะครับ โดยมีหน้าที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง และดำเนินการตามอำนาจหน้าที่รวบรวมแสวงหาข้อมูลเอกสารพยานหลักฐานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับข้อร้องเรียน ตลอดจนบันทึกข้อมูลไว้เป็นหลักฐาน และก็รายงานผลการดำเนินการให้นายอำเภอดงหลวงทราบเพื่อพิจารณาสั่งการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป นี่คือเหตุผลที่เรามาในวันนี้นะครับ ก็ ต่อไปนะครับ สำหรับในการ ดำเนินการขั้นต่อไปเมื่อเรามาพบแล้วตรงนี้นะครับ ก็เมื่อกี้ลืมทักทายท่านผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่นิ่มนะฮะทางนู้นนะครับ ทางนู้นลืมไปนะครับ ที่มาร่วมผมผู้ใหญ่ด้วยนะครับ วันนี้หลังจากนี้นะครับ ขอเรียนทางสื่อมวลชน แล้วก็พี่น้องบ้านกกอกโดยเฉพาะวันนี้ที่มาร้องกลุ่มส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มผู้ร้องเรียนที่มานั่งอยู่ตรงนี้ ได้เข้าใจในการทำงานของเราในวันนี้ เบื้องต้นนะครับ เราจะดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยการสอบปากคำพี่น้องผู้ร้องเรียน ทั้ง 40 ท่าน ถ้าเป็นไปได้เราจะสอบให้ครบทุกคน แต่ถ้าพี่น้องท่านใดไม่สะดวกที่จะให้ถ้อยคำก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ถ้าพี่น้องถือบัตรประชาชนมาด้วยก็จะดีนะครับ เราก็จะได้ดูชื่อนามสกุลเลข 13 หลัก แล้วก็บันทึกเป็นหลักฐานไว้สำหรับพี่น้องท่านใดไม่สะดวกที่จะให้ถ้อยคำก็ไม่ว่า แต่ถ้าท่านใดถ้าเป็นไปได้ก็อยากสอบปากคำให้ครบทุกคน เดี๋ยววันนี้ในภาคเช้าจะให้มันเสร็จนะครับ ส่วนที่สองที่เราจะสอบปากคำในการตรวจสอบข้อเท็จจริงก็คือ ชาวบ้านทั่วไปนะครับ ที่ไม่ได้ร้องเรียนในบ้านกกอกเราก็มีพี่น้องเยอะหลายคน ซึ่งเราก็ได้แจ้งประสานผ่านทางผู้ใหญ่บ้านไปแล้วว่า ให้พี่น้องเข้ามาให้ถ้อยคำเรา เท่าที่จำเป็นเราคงไม่สอบพี่น้องทุกหลังคาเรือนนะครับก็คงจะสอบเป็นบางส่วนเป็นองค์ประกอบ และส่วนที่3ก็คือจะสอบเจ้าหน้าที่ ก็คือเริ่มไล่ตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกรรมการหมู่บ้านมาเป็นองค์ประกอบ ครับ3ส่วนวันนี้เราจะดำเนินการให้แล้วเสร็จ ส่วนอื่นที่เหลือ นะฮะส่วนอื่นที่เหลือ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้ถูกร้องเรียนต้องเรียกว่าผู้ถูกร้องเรียนก็คือกลุ่มยูทูบเบอร์ เราจะ มีหนังสือเพื่อซึ่งจริงๆกรรมการเราก็ยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนว่ามีใครบ้าง มาจากไหนบ้างจำนวนเท่าใด ดังนั้นเราสอบข้อเท็จจริงพี่น้องในวันนี้เราก็จะมีข้อมูลเพิ่มขึ้น เราก็จะมีหนังสือเชิญกลุ่มยูทูบเบอร์ ตลอดจนผู้เกี่ยวข้อง รวมอาจจะทั้งลุงพลด้วยมาให้ถ้อยคำ เข้าใจว่าคงจะเป็นวันจันทร์นะครับวันจันทร์วันอังคารก็คงจะให้แล้วเสร็จ นะครับแต่วันนี้หลังจากที่เราสอบพี่น้อง ตามที่ผมแจ้งแล้วเราก็จะลงพื้นที่ ไปที่บ้านลุงพลจะไปขออนุญาตลุงพลเข้าไปดูพื้นที่ดูความเรียบร้อยโดยเฉพาะมาตรการในการป้องกันควบคุมโรคโควิดนะครับเห็นพี่น้องสื่อมวลชนมากางเต็นท์มาอยู่ที่พักเยอะแยะมันหลายอย่างที่เราต้องลงไปตรวจสอบในข้อเท็จจริงให้มันครบถ้วนทุกประเด็นนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับก็เข้าใจว่าคาดตามไทม์ไลน์ที่เราคุยกันไว้ตั้งแต่ที่แจ้งสื่อมวลชนว่าการทำงานของเราอยู่ในกรอบประมาณ 7-15 วันก็คงจะได้รับทราบข้อเท็จจริง ก็หลังจากเราสอบครบทุกประเด็นแล้วก็จะได้คณะกรรมการก็จะมีความเห็นทำบันทึกนำเรียนท่านนายอำเภอพิจารณาสั่งการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะครับก็ขอความกรุณาว่า ในตอนนี้ทางสื่อมวลชนบันทึกเสนอข่าวได้แต่หลังจากที่ผมชี้แจงเสร็จแล้วเราก็จะได้จัดโต๊ะ นะครับเพื่อเป็นการสอบปากคำตอนนั้นก็ขอความร่วมมือว่า ทางสื่อมวลชนไม่ต้องบันทึกมันจะเป็นเรื่องความลับส่วนบุคคลตลอดจนพี่น้อง กลุ่มผู้ร้องเรียนที่มาให้ถ้อยคำท่านถือโทรศัพท์เข้าไปนั่งฟังได้แต่ห้ามบันทึกหรือเป็นไม่ได้ขอให้ปิดโทรศัพท์สอบเสร็จแล้วท่านสอบให้ค่อยถ้อยคำต่อกรรมการเสร็จแล้วท่านออกไปข้างนอกท่านจะไม่ให้ข่าวสื่อมวลชนแล้วแต่ท่านเป็นเรื่องส่วนตัวของท่านงั้นขอความร่วมมืออย่างนี้นะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยสำหรับผมก็มีเรื่องที่จะนำเรียนชี้แจง ทางพี่น้องกลุ่มผู้ร้องเรียนบ้านกกอกทุกคนและก็ตลอดจนสื่อมวลชนทุกแขนง ได้รับทราบเพียงเท่านี้มีท่านใดสงสัยประการใดไหมครับก่อนที่เราจะเริ่มสอบปากคำมีไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ถ้าไม่มีก็
แต่นะคะ
เชิญฮะ
ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีทุกท่านนะคะดิฉันนางชนาภาเชื้อคำตาหนึ่งรายชื่อผู้ที่ยื่นหนังสือทางอำเภอ ดิฉันขอโทษและขอบพระคุณหน่วยงานที่เข้ามาดูแล และให้ความช่วยเหลือกับชาวบ้านคือไม่ว่ากรณีใดก็แล้วแต่ ก็อย่างที่อยู่ในหนังสือถึงแม้จะไม่ได้รับผลกระทบโดยตัวเองแต่ว่าความรู้สึกของเราคือไม่อยากให้ใครมากระทำแม้จะเป็นบุคคลแค่1 2 3ก็ตามก็ขอบคุณไว้ในที่นี้ด้วยค่ะ
ครับก็ให้
ยกมือเลย
ครับให้ได้สบายใจได้นะครับในการตรวจสอบข้อเท็จจริงก็เหมือนเรา
ค่ะ
พูดคุยกันธรรมดา
ค่ะ
สอบถามทุกสุขที่ท่านร้องเรียนมาท่านเป็นอะไรยังไง
นั่นแหละค่ะ
ถึงจะไม่เกี่ยวข้องกับท่านโดยตรงท่านก็พูดสามารถพูดในภาพรวมได้นะครับคงไม่ได้เรื่องสำคัญเท่าไหร่นะครับก็ขอให้พวกเราเข้าใจกันก็พอนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านนายอำเภอก็เป็นห่วงทำอย่างไรอยากให้บ้านกกอกของเราเกิดความรักความสมัครสมานสามัคคีและเกิดความสงบสุขนะครับผม
ถ้าเกิดว่า
เดี๋ยวฮะวันนี้เรามีแม่น้องชมพู่กับพ่อน้องชมพู่มาด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับเชิญครับแม่น้องชมพู่
คือ ถ้าเกิดว่าตรวจสอบแล้วพบว่ายูทูบเบอร์คนนี้คนนี้คนนี้มีความผิดจริง ทำให้เราเดือดร้อนจริง จะมีการบังคับออกจากหมู่บ้านได้ไหมคะ
ตรงนี้เราผมขออนุญาตยังไม่ขอตอบนะครับเพราะว่าในการที่จะทำอะไร สักอย่างลงไปเราต้องดูข้อ ตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ครบถ้วนทุกประเด็นให้รอบคอบ แล้วก็มาดูข้อกฎหมาย ดูอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการดูอำนาจหน้าที่ของท่านนายอำเภอว่าเราจะสามารถดำเนินการได้ถึงขั้นตอนไหนบ้างว่าทุกคนก็อย่าลืมว่าทุกคนที่มาอยู่บ้านกกอกของเราไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชน หรือเป็นยูทูบเบอร์อะไรต่างๆเนี่ยเป็นคนไทยด้วยกันทั้งนั้นนะครับ เราต้องทำอย่างไรที่เราจะอะลุ่มอล่วยกันสมัครสมานสามัคคีกันอยู่ด้วยกันด้วยความสุขนะฮะเราจุดประสงค์ของทางอำเภอเพื่อต้องการตรงนี้ เราไม่ได้มองว่าฝ่ายใดเป็นศัตรูของเราเราเป็นกลางนะฮะเราต้องการมาให้พี่น้องบ้านกกอกได้เกิดความสงบสุข จุดประสงค์เรามีเพียงเท่านี้ครับผม มีไหมครับ ถ้าไม่มีก็จะขออนุญาตปรับพื้นที่ตรงนี้ เพื่อจะได้เป็นการสอบปากคำเดี๋ยวมันจะเที่ยงก่อน เดี๋ยวมันจะไม่เสร็จวันนี้นะฮะก็เราจะสอบไปทั้งวันแล้วครับ ถ้าพี่น้องมาเท่าไหร่เราก็สอบให้ครบนะครับก็ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตหยุด ชี้แจงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ จบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าถอนบ้านกกอกด้วยนะคะขอบคุณค่ะ